เป็นลูกบ้านสารินชีวิตดีเวอร์ เพียงแสดงบัตรสมาชิกสารินแฟมิลี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างสุนีทาวเวอร์ค่ะ community mall หลักของคนอุบล สะดวกสบายกับทุก activity นะคะ แล้วชีวิตดีเวอร์ของลูกบ้านสารินจะได้รับอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สะดวกเวอร์กับที่จอดรถ วี ไอ พี สุนีทาวเวอร์สำหรับลูกบ้านสารินแฟมิลี่เพียงนำบัตรสารินแฟมิลี่มาลงทะเบียนที่จุดประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งก็สามารถเข้าจอดรถที่ วี ไอ พี ของเราได้ หนึ่งวันไม่จำกัดจำนวนคันและบ้านหนึ่งหลังสามารถลงทะเบียนได้มากกว่าหนึ่งคันนะคะ
สุขภาพดีเวอร์กับร้านกินสบายใจช็อปอาหารเพื่อสุขภาพ เมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันสองร้อย บาท รับ gift voucher มูลค่า หนึ่งร้อย บาท หรือรับกระเป๋าผ้ากินสบายใจช็อปหนึ่งใบเลยค่ะ
เมื่อซื้อสินค้าครบ แปดร้อย บาท รับทันที gift voucher ห้าสิบ บาท หรือ หมวกใบตาลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
แต่งบ้านให้เลิศเวอร์ที่ร้าน Sister Flower เมื่อซื้อสินค้าภายในร้านรับส่วนลดทันที สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
สวยเวอร์ เพียงซื้อสินค้าและบริการที่ Yes It Is สุนีทาวเวอร์ รับส่วนลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
บันเทิงเวอร์จัดเต็มที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema สมาชิกสารินแฟมิลี่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทจากปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เพียงแสดงบัตรสารินแฟมิลี่ที่จุดประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งค่ะ
ฟิตเวอร์เวอร์ใช้บริการฟิตเนสและสระว่ายน้ำในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อท่าน จากราคาปกติ สามร้อย บาท สมาชิกราย สาม เดือนและรายปี รับส่วนลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถซื้อบัตรได้ที่ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งของสุนีทาวเวอร์ชั้นหนึ่งนะคะ
ว้าว อัดแน่นจัดเต็มกับทุกกิจกรรมขนาดนี้ต้องที่สุนีทาวเวอร์เท่านั้นค่ะ
ยังค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ร้านนวดสปาชั้น ห้า โรงแรมสุนีแกรนด์ของเรา ก็มอบส่วนลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกบ้านสารินทุกท่านเลยค่ะ
ว้าวมากเลยค่ะ
และที่โรงแรมสุนีแกรนด์ของเรานะคะ นอกจากจะมีบริการห้องพักมากกว่า สองร้อย ห้องแล้ว เรายังมีห้องจัดเลี้ยง ห้องอบรมสัมมนา สถานที่จัดงานอีเวนต์ต่างๆ ของคนอุบล เรียกได้ว่าโรงแรมของเราพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว และเป็นสถานที่ให้คนอุบลได้เข้ามาร่วมจัดงานด้วยกันค่ะ
ยังไม่พอนะคะ ที่ร้าน S Coffee โรงแรมสุนีแกรนด์ยังมีส่วนลดพิเศษให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อรับประทานอาหารที่เรือนสุนีนะคะ ยังได้ส่วนลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เฉพาะสมาชิกของสารินแฟมิลี่เท่านั้นค่ะ
เห็นไหมคะว่าบ้านสารินพร้อมมอบสิ่งดีๆให้กับลูกบ้านสารินเสมอค่ะ แล้วบ้านสารินนะคะ ไม่ใช่แค่สร้างบ้านอย่างเดียวค่ะ แต่หมายถึงการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่อง แล้วอย่าลืมพกบัตรสารินแฟมิลี่ค่ะ มาใช้บริการที่ห้างสุนีทาวเวอร์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย